สองออกแล้วตอนนี้เราไลฟ์กันแล้วนะครับบุตรวันนี้โอเค
เย
ส่งต่อให้บุตรโอเค
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ บุตรก็กลับมานะคะ กับพี่เอนะคะ พี่เอ Be Strong นะคะ ตอนนี้หลบอยู่หลังฉาก <laughs> ไม่ยอมออกกล้องดูซิเนื่องจากวันนี้นะคะ เราทั้งคู่นะ แบบอยู่คนละบ้านนะคะ ไม่เกี่ยวนะ แต่ว่าคือพี่เอก็ไม่ได้นอนนะคะ บุตรก็ไม่ได้นอนเหมือนกัน <laughs> คือว่า
ใช่
ฉะนั้นพลังน้อยทั้งคู่นะคะ วันนี้เราก็ใช้ Be Strong เป็นตัวช่วยในการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ Trampolene เนี่ยก็ทำเป็นแบบให้มันดึงๆเนาะ มันจะได้ refresh ขึ้นนะคะ แล้วบุตรมีอีกตัวช่วยหนึ่งด้วย พี่เอก็มีใช่ไหมคะ Peppermint
อ่าฮะใช่ใช่ใช่มีเหมือนกัน
ดม Peppermint ค่ะเดี๋ยว
เปปเปอร์มินต์ใช้ยังไงใช้ยังไงเปปเปอร์มินต์ใช้ยังไง
เรี่ยวแรงจะมา วิธีการนะ ไม่ต้องพึ่งกาแฟด้วยนะคะ เนี่ยทุกคนแค่หยด Peppermint อย่างนี้นะคะ หยดใส่มือนะคะ 1 หยด อย่าโดนตานะ 1 หยดเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องเยอะเลยนะคะ เข้มข้นมากค่ะ จากนั้นนะคะ ถูที่มือนะคะ แล้วก็สูดดมเลย คือแบบมันจะแบบ fresh เลยนะคะ แล้วคือ ตอนมีครั้งหนึ่งบุตรไปทานอาหารใช่ไหม แล้วมีคนเป็นลม บุตรก็เลยให้เขาสูดเปปเปอร์มินต์เขาฟื้นเลยค่ะทุกคน เนี่ยแบบโหสดชื่นแรงมาเลย ทาคอก็จะเย็นๆด้วยนะคะ โดยที่เราแบบไม่ต้องไปกินน้ำหวาน หรือว่าไม่ต้องไปกินกาแฟเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย wake up ทันที โอเค พร้อมแล้วค่ะ
โอ
warm up ได้เลยนะคะ พี่เอพร้อมไหมคะ
เค warm up กันพร้อมพร้อมพร้อม
ก็แค่กระโดดนะคะ วันนี้คิดท่าไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ไม่เป็นไรนะคะ เราแค่โดดเราก็ได้ benefit แล้ว <laughs> เรามีตัว Be Strong เป็นตัวกระตุ้นกล้ามเนื้ออยู่ด้วย พี่เอระหว่างนี้แชร์หน่อยได้ไหมคะว่ามันไปทำงานยังไงกับกล้ามเนื้อนะคะ มันถึงช่วย
ได้
ชะลอวัย
ได้ ครับตัว Be Strong สิ่งที่มันทำงานกับกล้ามเนื้อคือมันเป็นความคิดมาเป็นแบบ40กว่าปีได้แล้วที่จากญี่ปุ่น ที่เขาเอาสายเข้ามารัด สายเข้ามารัดที่ต้นแขนต้นขาเพื่อให้ชะลอชะลอการไหลเวียนของตัวเส้นเลือดดำมันเลยทำให้พอมันชะลอแล้ว
ค่ะ
มันทำให้กล้ามเนื้อของเราทำงานหนักขึ้นเหมือนถูกหลอกว่ากำลังทำงานหนัก เพราะฉะนั้นแบบแต่จริงๆแล้วอะเราทำงานเบาๆเองแค่กระโดด แบบ warm up แบบนี้ อย่างพวก heart rate หัวใจเราก็จะเต้นสูงขึ้นจากโซนแบบ พักผ่อนปกติกลายเป็นว่าเป็นโซนที่ fat burn ได้เพราะฉะนั้นแค่เบาๆมันก็ทำให้ เราเองนั้น ได้มีโอกาส work out ที่ดูเข้มข้นขึ้น กล้ามเนื้อก็จะแข็งแรงเร็วขึ้น หัวใจก็จะแข็งแรงเร็วขึ้น นี่คือข้อดีของตัว Be Strong เลยฮะ แล้วมันเป็นสิ่งที่ หมอที่ดูแลนักกีฬาโอลิมปิกเขาออกแบบมา ให้แน่ใจเลยว่ามันปลอดภัยสำหรับทุกคน
โอเค
อา
ยืนยันนะคะเพราะตอนนี้ก็แบบเสพติด
นะ
<laughs> ชอบ
ใช่ๆๆ
ตอนนี้ ให้เราเริ่มยกแขนนะคะสลับข้างแขนขวายกขึ้นแขนซ้ายยกขึ้นค่ะขึ้นลงอย่างเงี้ยนะคะสลับกันนะคะ มันจะ คนที่ไม่ได้นอนมันก็จะเมื่อยๆใช่ไหมพี่
ใช่ๆเดี๋ยวออกด้วยเดี๋ยวออกด้วยเดี๋ยวนะต้อง 1 2 3 10
ซ้ายขวาสลับกันค่ะ
เฮ้ ก็ โดดเบาๆนะครับโดดเบาๆ
วันนี้เบาทั้งคู่
อย่าแบบ
<laughs> วันนี้ไม่ไหว ต้องเบาๆ
ไปเลย
โอเคคราวนี้นะคะเราจะเตะขาขวามาที่ด้านหน้าแล้วเอามือซ้ายมาที่เท้าขวาค่ะ20 ครั้งนะคะ
<chuckles> ผมงงละ
สลับข้างค่ะสลับข้างเท้าซ้ายเตะขึ้นมาในมือขวาค่ะ20ค่ะ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
ไม่ได้เลย
15 16 17 18 19 20โอเค คราวนี้นะคะเอามือสองข้างนะคะ ประสานไปที่หลังศีรษะ ในขณะที่เราก็เบลอยู่นะคะ เบลอันนี้คือการพักค่ะ ทีนี้ค่ะ หายใจเข้านะคะ หายใจออกเอาเข่าขวานะมาที่ศอกขวา แล้วก็ลงมาค่ะ สลับข้าง สลับ โอเค คราวนี้กลับมาที่ bounce basic นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะ twist มาทางขวานะคะ โดยการ จัมป์แล้วก็ฮอปหันไปทางขวาแบบนี้ แขนมาด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กลับมาค่ะ ข้างละ 20 ครั้งค่ะ 8 9 10 11 4 5 7 8 9 โอเค สลับข้างค่ะ 10 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 โอเค คราวนี้กลับมาที่ bounce เหมือนเดิม คราวนี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก squat ค่ะ แล้วก็ hop ขึ้นมา แล้วก็ลงไปใหม่ ทำต่อเนื่องไปเลยนะคะ โอเค คราวนี้พักค่ะ ชิลไปไหมพี่เอ
ก็เพิ่มได้เพิ่มได้
<laughs> ทางนี้เพิ่มไม่ได้เหนื่อย
อ๋อเหรอโอเค แต่ก็ดีนะเป็นแบบว่า
นอน นอนน้อย
ให้ร่างกายตื่นมี energy สูงขึ้นแบบเบาๆอ่ะ
<laughs>
พี่ว่าโอเคเลย
ค่ะ โอเค คราวนี้นะคะ มันเรียกว่าอะไรนะ High knee นะคะทุกคน High knee jump แบบ High knee non stop นะคะ เริ่มค่ะ โอเคคราวนี้ เบาเป็นการพักนะคะ เบาเฉยๆ ทีนี้นะคะเรานั่งลงค่ะนั่งลงที่ Trampolene นะคะแล้วก็จับที่ขอบ Trampolene มือสองข้างจับไว้ จากนั้นยกสะโพกขึ้นมานะคะ หายใจเข้า หายใจออกแล้วก็งอศอกลงค่ะ แล้วก็ขึ้นมาใหม่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคคราวนี้นั่งลงค่ะแล้วก็ยกเท้าขึ้นมานะคะจากนั้นเราพยายามใช้ ก้นเราเนี่ยเบาแทน
โอ้ย <laughs> เมื่อย
<laughs> โอเคจากนั้นค่ะหายใจเข้าหายใจออกแล้วยืดขาสองข้างออกไปค่ะ หายใจเข้างอเข่ากลับขึ้นมาหายใจออกแล้วยืดออกไปค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้า ออก5 6 7 8 9 10โอเคคราวนี้ วางเท้าวางมือจับที่ ขอบใหม่นะคะ คราวนี้นะท่ามันคล้ายๆเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมนะคะหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ยกสะโพกขึ้นค่ะ เงยหน้าขึ้น แล้วหายใจเข้าลดลงมาค่ะ กลับมาที่เดิมหายใจออกแล้วก็ยกขึ้น เงยหน้าขึ้น2หายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ยกขึ้นพี่เอยกได้ไหมเนี่ย3 4
อยู่
เยี่ยมเลย5 6 7 8 9 10แล้วยกขึ้นไปค้างไว้ค่ะเงยหน้านะคะหายใจเข้าออกค่ะ
ตึงแขนดี เมื่อยขาด้วย
<laughs> โอเคคราวนี้ค่อยๆลดลงมานะคะ จากนั้นเราลุกขึ้นมาใหม่ค่ะ ลุกขึ้นมาค่ะแล้วก็แค่กระโดดตบเลย พุดดิ้งเอาพุดดิ้ง โทษทีค่ะบอกสามีเอาพุดดิ้งไปกิน โอเคคราวนี้ค่อยๆ slow down นะคะ เดี๋ยวเราจะยืดกันแล้ว ถือเป็นการ warm up นะพี่เอนะ <laughs> วันนี้เบาๆพอ
วันนี้ ไม่เบาเท่าไหร่ด้วย Be Strong แต่ว่าก็เบากว่า
ใช่ใช่
ที่เราเล่นกัน
เบากว่าปกติเพราะบุตรไม่ได้นอน <laughs> โอเคคราวนี้ค่อยๆหยุดนะคะ จากนั้นค่ะโน้มตัวไปด้านหน้าพับจากเอวนะคะระหว่าง จับมือที่ขอบค่ะยืดหลังให้ยาวๆค่ะ หายใจเข้าออกค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก โอเคจากนั้นนำเท้าซ้ายมาไว้ที่ขอบด้านหน้านะคะเข่าขวาลงไปที่ด้านหลังคุกเข่าลงไปค่ะ ยกตัวขึ้นมานะคะวางมือไว้ที่ต้นขาค่ะ ต้นขาซ้ายนะคะกดเทลโบนลงไปหา พื้นด้านล่างนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ ป๊าป๊าสีเขียวคือมัทฉะ ให้ลูกกินข้างล่าง <laughs> ขออภัย ชวนคนในไลฟ์ให้อยากกินด้วยทำพุดดิ้งนะคะทุกคน โอเคจากนั้นวางมือสองข้างไว้ที่จับที่ขอบนะคะแล้วก็ยืดขาข้างซ้ายตรง flex เท้าซ้ายขึ้นมาค่ะ ยืดส่วนของ hamstring นะคะ โอเคทีนี้ลดลงมาค่ะพับขาซ้ายลงมานะคะแล้วก็นั่งลงค่ะจากนั้นเอาขาขวาเนี่ยมาข้ามเข่าซ้ายนะคะให้ก้นสองข้างติดพื้นมือขวาไว้ที่ด้านหลังค่ะจับที่ขอบด้านหลังไว้ยกแขนซ้ายขึ้นมาหายใจเข้าหายใจออกงอศอกซ้ายไว้ทางขวาบิดตัวแล้วมองไปด้านหลัง หายใจเข้าออกค่ะ เอามือซ้ายนะคะ ถ้าได้เอามือซ้ายลอดแล้วมือขวาจับที่ด้านหลังค่ะ โอเค คลายมือค่ะ แล้วก็ลดลงค่ะ จากนั้นเท้าขวาไว้ที่ขอบนะคะ แล้วก็เข่าซ้ายไว้ที่ด้านหลังค่ะ ยกตัวขึ้นมาวางมือไว้บนต้นขาขวานะคะ ลดเทลบนลงไปหาส้นเท้าหน้า ยืดส่วนของควอดริเซปฝั่งซ้ายนะคะ งอเข่าซ้ายแล้วก็ยืดขาขวาให้ตรงขึ้นนะคะ เปิดนิ้วเท้าขึ้นมาให้อยู่บนส้นเท้า หายใจเข้าออกค่ะ โอเค งอเข่าขวาแล้วพับเข่าขวาลงค่ะ จากนั้นนำขาซ้ายมาข้ามเข่าขวาก้นสองข้างติดพื้นนะคะ มือซ้ายไว้ที่ด้านหลังยกแขนขวาขึ้นหายใจเข้า หายใจออกงอศอกขวาไว้ทางซ้ายบิดตัวแล้วมองไปด้านหลัง หายใจเข้าออกค่ะ ถ้าเกิดได้เอามือขวาลอดนะคะ แล้วมือสองข้างจับกัน โอเค คลายมือสองข้างค่ะ นั่งท่าขัดสมาธิปกตินะคะ แล้วก็ให้มือซ้ายจับไปที่ขอบด้านซ้ายนะคะ มือขวาจับที่หูซ้ายหายใจเข้า หายใจออกเอียงหูมาทางขวาค่ะ แล้วมองขึ้นไปที่ท้องฟ้า <laughs> คลายมือขวาค่ะ มือขวาจับที่ขอบนะคะ มือซ้ายจับที่หูขวาหายใจเข้า หายใจออกเอียงหูมาทางซ้ายมองขึ้นไปที่ท้องฟ้า ลดลงมาค่ะ เอามือสองข้างจับไปที่ขอบด้านหลังนะคะ แล้วก็เท้าสองข้างไว้ที่ขอบด้านหน้า แล้วก็ยกสะโพกขึ้นมาใหม่ค่ะ เปิดหน้าอกขึ้นเงยหน้าขึ้น ค้างไว้ หายใจเข้าออกค่ะ โอเค ทีนี้ลดลงมาค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ระยะเวลายืดพอๆกับระยะเวลาเล่น <laughs>
<laughs> แบบง่ายๆมากเลยเนาะเป็นอะไรที่แบบ
ใช่ค่ะ
รวดเร็วนี่แดดเริ่มส่องเข้ามา
เราต้อง gentle กับร่างกายเข้าไว้ <laughs>
ใช่ๆๆเป็นการออกเบาๆตอนเช้าเพื่อ wake up พวกเราทั้งสองคนและทุกๆคนเลย
อุ้ยแต่มีเหงื่อด้วยค่ะเต็มเลย
อาใช่แล้ว
เยี่ยมเลยนะคะ
โอเค
ทุกคนก็ใครสนใจ Be Strong นะคะ ก็สอบถาม ไปทาง Be Strong ได้เลยนะคะ
ใช่
พี่เอมีสิทธิประโยชน์ให้
ไลน์
ลูกเพจบุตรใช่ไหมเนี่ย
ใช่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 ฮะก็ทักเข้ามาได้เลยนะฮะที่ LINE Official ที่ @bestrongthailand เห็นอยู่ด้านข้างใต้ชื่อผมข้างล่างก็ทักมาเลยแล้ว มาคุยกันว่าโจทย์สุขภาพของคุณคืออะไรอะไรเป็นข้อกังวลที่คุณกำลังพยายามปรับปรุงอยู่หรือพยายาม work อยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการชะลอวัยย้อนวัยการกระชับหุ่นหรือแบบว่าเป็นแบบอยากเพิ่ม growth hormone สร้างกล้ามเนื้อให้กับตัวเองแบบเบาๆ15นาที20นาทีแล้วก็ทำให้ตัวเองแข็งแรงได้ภายในเวลาแค่15-20นาทีนั้นแบบประหยัดเวลาเพิ่มเติมด้วยทักมาได้เลยนะครับ
ค่ะ
ได้เลย
อันนี้
วันนี้
เห็นด้วยมากค่ะ เพราะว่าบุตรเป็นคนที่ไม่มีเวลาค่ะ แล้วคือไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายเยอะเสร็จแล้วปกติแบบแค่20นาทีบุตรจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเลย แล้วมันต้องฮิตเท่านั้นด้วยนะ คือต้องฮิตเท่านั้นด้วยค่ะ แต่พอแบบใส่ Be Strong อย่างเงี้ย คือเราไม่จำเป็นต้องแบบ too hard กับร่างกายอ่ะ คือ be gentle ก็ได้อ่ะ
ใช่
แต่เราก็ได้ benefit เหมือนกันอ่ะ คือตรงนี้ชอบมากนะคะ ก็ highly recommend นะคะทุกคน ถอดใส่ง่าย น้ำหนักเบา พกพาสะดวกค่ะ โอเค เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ ขอบคุณพี่เอนะคะ
เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ